สามคันนี้โอ้มาแล้วมีคนรุมถ่ายเพียบนะฮะว้าว ความเตี้ยนะฮะนี่ฮะสปอร์ตครับต้องวิ่งครับนี่นะครับโอ้โห ของจริงครับ 918 ครับผม 918 Spyder โอ้โหอันนี้อย่างโหด บอกได้เลยว่า มูลค่าคือไม่ต้องพูดถึงนะฮะมหาศาล 918 Spyder นะครับเดี๋ยวเตรียมขับออกนะฮะ เดี๋ยวเราฟังเสียงกันครับ นี่คือ Holy Trinity นะครับ3คันนะครับ ก็จะมี Ferrari LaFerrari 918 Spyder จากทาง Porsche แล้วก็ McLaren P1 ในยุคนั้นนี่คือเรียกว่า3คันนี้โอ้มาแล้ว ฟังเสียงกันนะมาแล้วนะครับ Oh my gosh โอ้โหนี่เสียงเครื่อง V8 นะฮะ นี่ต้องลงอย่างช้าๆนะครับ ว้าว ความเตี้ยนะฮะ โอ้โห 918 ตอนนี้คือน่าจะมีอยู่คันเดียวในไทยไม่คันก็2คันนะครับ สุดยอด บอกเลยว่าสุดจริงครับคันนี้ โอ้ โห เจออย่างนี้ปุ๊บนี่บอกเลยขนลุกครับ 918 Spyder ครับ สุดยอด นี่ อีกหนึ่งไฮเปอร์คาร์ที่หายากมากๆนะครับในเมืองไทยของเรา สุดยอด ก็บอกเลยว่าตอนนี้ดีใจมากจริงครับ ที่เจอนะฮะ ไปแล้วฮะ 918 ครับ ตอนนี้นะทุกคนรุมถ่ายกันเต็มนะฮะ โอ้ my god ต้องระวังเลยครับ มูลค่าตอนนี้น่าจะต้องมี200กว่าล้านนะครับ200กว่าล้านครับผม ไปแล้วนะฮะ 918 Spyder นะครับคันนี้เปิดประทุนได้ด้วยนะฮะ แรงม้านี่เหยียบพันม้าเลยทีเดียวครับ นี่ฮะสปอร์ตครับต้องวิ่งครับ ไปแล้วฮะ โอ้ ไปด้านนู้นแล้วฮะเขาซัดขนาดนั้นนี่ไม่เหลือครับ ไม่เหลือครับ วิ่งไม่ทันฮะ ไปแล้วนะครับ นี่ฮะ ฝั่งนู้นวิ่งครับผมยอมแพ้ฮะวิ่งไม่ไหวจริงๆ ไม่น่าทัน ไปแล้วนะฮะโอ้ my god โอ้โห 918 ครับ นี่คนรุมถ่ายเพียบนะฮะ ว้าว นี่ฮะไปแล้วครับ ไปแล้วนะครับ สุด